อัมพวัน FC ครับราคา
69
60 90ขอให้โชคดี1 2 3ไป
เล่นลาตั้งแต่ไปอั้งเจริญอั้งเจริญราคาได้ก่อน
เอาเบิ้งระดับมือสี่ของ
67
ท็อฟฟี่ท็อฟฟี่เจ๊เล็กๆนะครับ
ทอฟฟี่เจอเลิกเจอครับเบิ้งระดับมือสี่เด้อทอฟฟี่เด้อ
เอาเล่นแล้วนะครับอั้งเจริญ60 70อั้งเจริญ
อัมตะวัน FC อยู่กับเรดาทุกๆนะครับ
อัมพวันอัมพวัน FC
อัมตะวัน FC ทุกๆเบิ้งโยครับ อัมพวัน FC หมุนรอบจัดๆครับอัมพวัน FC เป็นแล้วคือของ
ท็อฟฟี่115
115ท็อฟฟี่ครับไปแล้วท็อฟฟี่แล้ว115
ถ้าเป็นในสมมติประจำมาได้ไปถามเจเบนเรื่องเวลา
เอาบ้างต่อไปมา
นั่นน่ะเจเบนน่ะ อั้งเจริญนะครับ67อั้งเจริญ
60 70อังเจริญครับขอให้โชคดีครับ1 2 3ไป เฮ้ยมาเป็นบุญบังไฟตะไลว่ะเนี่ยเบ้าครับไปครับอังเจริญครับ
ส่วนเวลาผู้ใดได้น้ำนั่นน่ะน้ำเบิ่งน้ำเจเบนเด้อเบิ่งน้ำเจเบนเจของปล่อยจำมาได้จักบังดอกว่าผู้ใดได้เท่าไหร่
ของ อังเจริญนี่ของหวานเสียเก้งนะครับ ตามกลุ่มควันลงมานั่นคือของอัมพวัน FC ครับอยู่กับเพดาตุกตุก
เทปากเก้าเก้านี่โว้ยอยากจังแห้งๆเด้อนี่ เอามาเอามา นี่เงินสร้างเอามานี่
อังเจริญขึ้นไปนั่นเป็นบังไฟเผาหลายทองแตกเด้อ
แย่ย่อมานะมากินนะย่อ
ใส่หัวเป็นโต อยากสีหล่อนๆเด้ออังเจริญเด้อ เอาฟังต่อไปมา
เอาหน้ามากินน้ำแน่เทียบ เอาหน้ามากินน้ำแน่
ต่อไปนครสามนานะครับนครสามนาราคา70 90
70 90นครสามหน้าครับ ขอให้โชคดีครับ1 2 3ไป
นครสามหน้าครับ
เอามากิน
ที่เลย
ลำโต
สุดยอดลำตัวครับ
นครสามนาดินดีดินดี
ยินดีมากๆครับ
แม่ต่อไปช่องทอง75
เดี๋ยว อัมพวันโยครับ อยู่กับได้ดาวโตครับอัมพวันเบิ้งเสือแดงๆสี่โยนอัมพวันครับ
เล่นรอนะครับช่องทอง7585ช่องทอง ฮะ
เอาไปมา
เอาช่อง ช่องทอง7585
75 85ชาวอมทองครับเล่นดาเดือนเป็นผู้รับผิดชอบขอให้โชคดีครับ1 2 3ไป
ที่รี่เลย
ชาวอมทองอยู่กับเล่นดาเดือนเด้อ
นครสามนาหางดีครับ
นครสามนาอยู่กับตาหวานหางดี ได้ฝาควันเจ้าของเงินนครสามนา
อุ้ยเบาเบาดีเด้อนครสามง่ายเลย
อัมพวัน FC อยู่กับเรดาถูกๆกับ90ผ่านไป สบายสบายครับอัมพวัน FC สบายสบาย จะเรื่องน้ำไผ่วะ
นครสามง่ายไม่ขาขาวนั่น ครับ ยังไม่สรุปครับ
ครับ
ยังไม่เลย
ตายหาแล้วบาดนี้
เล่นลาเล่นลาหอยใหญ่2 70 90หอยใหญ่2
เอาไปลงแล้วครับของ อัมพวัน FC เวลา230 วินาที